ตอนฮับเข้าสู่ซ่อง D M K Channel สำหรับวันี่อนาจะมาอธิบายหรือว่าเขาจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าบล็อกเช b บล็อกเชน n มอย่างทุกคนหู้ละว่ l o ล็อกเชนก็คือระบบเทคโนโลยีที่ใช้ไว้เก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์เครื่องเครื่องที่จะถึกแซฟจะได้รับข้อมูลโดยตรงจากทุกเครื่องสำหรับการเฮดเวียกของบล็อกเชนจะเฮดเวียกแบบดิจิทัลไล์หรือบ่มีูนยนกลางควบคุม นั่นเป็นข้อดีของบล็อกเชนเลยเมื่อเฮาเหตเวียบเฮาจะบดต้องพันคนที่เป็นกลางหรือว่าพันูนย์กลางใดๆซึ่งเฮาสามารถส่งข้อมลโด้วยตรงของเฮาไปหาบุคคลหรือไฟที่เกี่ยวข้องไดเองเลยโดยเฮาบ่จาเป็นต้องเป็นห่วงในความปลอดภัยเพราะว่าในระบบจะสามารถตรวจสอบข้อมูลของอีกไฟได้สมมติว่าเฮาจะมีการค้าขายเปลี่ยน USDH บ่เฮาสามารถตรวจสอบของอีกไฟได้ว่าอีกไฟมี USDK ให้ High h คเฮาซอได้จริงหรือโบและเฮาโบต้องกังวลเลยว่าบล็อกเชนจะสามารถถึกแฮกหรือว่าถึกบุกลุกได้เพราะว่าบล็อกเชนจะมีการกระจ่ายข้อมูลไปทุกๆุกบล็อกเึ่งการที่จะแฮกได้จะต้องได้แก้ไขข้อมูลในทุกๆุกบล็อกเซิงมันเป็นไปโบได้ทีจะมีแฮกเกอร์คนให่ หรือบุคคลใดที่จะสามารถแก้ไขข้อมูลในทุกๆบล็อกได้และเมื่อมีการแก้ไขข้อมูลในบล็อกใดบล็อกหนึ่งบล็อกเชนจะตัดบล็อกนั้นออกจากระบบโดยอัตโนมัติจนว่าระบบจะมีการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องจึงจะสามารถดึงบล็อกนั้นกลับมาอยู่ในเชนได้อีกครัง้ง